อะไร อะไร มีอะไร <laughs> ไอ้ตะกอนละอ๋อเอาขยับมานี่ ขยับมานี่ ไหมอ่ะ นั่งลงนั่งลงเออ อ๋อไอ้ตากอดแล้ว อืมตากอดแล้วนี่ ทุกคน ตอนนี้แม็กกี้เขามากอด แม็กกี้เห็นคุณตานั่งอยู่เขามากอด ไม่มีใครมาหาตานะ มีแต่แม็กกี้นะที่รักตา อืม ยังไง นี่มันนี่นอนตักตาดิ ใครจะเดินมานั่งตักดินั่งตัก นั่งตักดิดิ ป้าหญิง หญิงก็มาเหรออืมหญิงฉันว่าเธอนอนอยู่อืมเมื่อกี้เขามากอดตั้งนานแล้วอืมหญิงนอนนะตาไม่เรียกหญิงอืมหญิงสวัสดีก่อนนี่หญิงสวัสดีดิเผื่อคุณย่าชมสวัสดีค่ะคุณย่าสวัสดีครับคุณย่าสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เป็นโอกาสทองของแม็กกี้ ใครมาอีกแล้ว โนะ เธอวิ่งมาเลยนะโนะ อะไรของเธอนี่แม็กกี้เขานั่งอยู่กำลัง กอดกันอยู่นี่ โหน อะไรของเธอนี่ โนะเธอไปลองหัวหน้าเธอไปเช็คห้องก่อนดิไปดูห้องก่อนดิ ไปเช็คห้องก่อน โนะ ฉันนั่งอยู่แม็กกี้พวกเธอมาอะไรแล้ว โนะ เธอเหยียบขาฉันเจ็บ มาเวลก็มา ฉันกำลังนั่งอยู่แม็กกี้กันกระโต เธอนี่โนะเธอนั่งลงเธอจะนั่งลงไหมนั่งลงนั่งลงนั่งลง เธอนี่นะฉันกำลังนั่งอยู่กับแม็กกี้อยู่พวกเธอมา โอเคจะเนาะ มาเวลเธอมามุดตอนไหนเนี่ย พี่มาก็ พี่มาไม่โผล่มาเลยแม็กกี้เข้าไม่ได้นะ แม็กกี้บอกเซ็งเลยอุตส่าห์นั่งอยู่กับคุณตา ฉันก็คิดว่าฉันนั่งอยู่กับคุณตาสองคน โอ้ย จะโอ้โหมีขาว มีขาวของตา แรงใช่ โอเค จะโอเคก่อนแล้วนะ ก่อนแล้ว ก่อนแล้วทุกคน แม็กกี้แม็กกี้เดี๋ยวรอโอกาสก่อน พวกนี้มาลุมมาตุ้มอีกนะ แม็กกี้ยืนหน้ามา แม็กกี้โน้เธอเนี่ยนั่งลงดิเถอะโน้นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อน นั่งลงก่อน ลมมันเย็นน่ะ ใครมาอีกแล้ว พี่มาเพิ่งมาเหรอ เพิ่งมาเหรอ เพิ่งมาเหรอ พี่มาก็มา มาเหรอ อาแจ็คสันล่ะ แจ็คสันฮัลโหล ฮัลโหลแจ็คสัน แจ็คสันฮัลโหล ฮัลโหลแจ็คสัน ฉันเรียกแจ็คสันนะเธอนั่งลงก่อน นั่งลงก่อน หญิง แจ็คสันนะ อืม มาโนะเธอไม่นั่งเหรอนั่งลงดินั่งลงเออนั่งลง อืมนั่งลง ไม่ใช่กอดทีเดียวสองคนเลยนะ อืม โอ้มาอ้อนอะไรนี่ <laughs> น้องสาว อืมสาว จ้ะขึ้นมา โอเคเตรียมเช็ดตัวโอเคโอเคเตรียมเช็ดตัว สวัสดี <laughs> มาวินมานี่อ่ะเดินมานี่อ่ะ เดินมาโอ้ทำไมตัวเปียกนี่ไปทำอะไรมาเนี่ย โอเคมานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็ว หนูซิง หนูซิงมานี่ หนูซิงมานี่หนูซิง มาวิน ขาว ทำไมตัวเปียก ฝนตกใช่ไหม มานี่เร็วหนูซิง หนูซิงมานี่เร็ว มาวิน เป็นไงบ้าง เออมาวินเป็นไงบ้าง มาวิน โอเคครับ หิวยังหิวยัง มาวิน มาวิน มาวินจำวันนั้นได้ไหม มาวินจำวันนั้นได้ไหม จำวันนั้นได้ไหม เออ โอเคโอเคกินข้าวกินข้าวโอเค กินข้าวกินข้าว กินข้าว ไปเสร็จที่โชคนะ ไปเสร็จที่โชคนะเธอจะได้ทำตามความฝันเธอ โอเค มามาไม่เร็ว เอ้ยมานี่มานี่เลย ตอนนี้ก็ออกมากินครบกันหมดดำแดงลอลลิง เนซิงขาว มาวินไอ้กุ๊กไก่เธอนี่หืม ของมาวินเขานะเดี๋ยวเธอจะโดน โอเค ฉันไปหาโดโดจะแหววละ เป็นไง เป็นไง รอฉันอยู่แล้วรอฉันอยู่แล้วข้างหน้ารถเยอะมากเลยนั่นนั่นนั่นโอเคโอเคโอเคจ้ะจ้ะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอา โอเคนี่คืออะไร อ่ะโอเคโอเคเข้าไปในก่อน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 
สามหมื่นแม่ก็ต้องจะปล่อยว่ะ
เอาดิเอาเลยเอา
เป็นยัง
อ่าโอเคเดี๋ยวจะไปสั่งน้ำให้กินเลยเอาจ้ะจ้ะ อืมโอเคนะโอเคนะกินเลยกินเลย
โอ้ยทำไมตันผิงแค้นกัน ไม่ไม่ของของเรื่องแล้วมึงเกิดซอยใจก็นะถ้าขี้ดิน ไหลลงมา ฐานมันอ่ะ มันจะดินน่ะแต่ลูกมามันจะถมฐานละยังฐานละ
อ๋อจ้ะจ้ะ นี่น้ำ กอดกันเลย กอดกันเลย กอดกัน โอเคโอเคเอากินกินกินก่อนกินก่อนข้างหน้ารถเยอะกินก่อนกินก่อนอ๋อ อืม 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 อืมเออ เหยียบหกกันหมดแล้ว โอเคนะ กินแล้วหกหน่อยนึง ทุกคน วันนี้มาสายแล้ว วันนี้แดดเปรี้ยงๆเลย แดดอย่างนี้เดี๋ยว สัก บ่ายแก่ๆก็ฝนตก แต่แดดนี้คือฟ้าสวยดีนะ กลับมาไหม โอ้ผมเห็นทุกวัน วันนี้คุณตาใจดีให้มาด้วย พอดีเขาอยู่ข้างหน้าคนเดียวไงลุงจอนเขา รำคาญเขาไปนอนกับแม่ซอม เมื่อวานฟ้าร้องดังนะคลัมนะแม่ซอมกลัว ผมไม่กลัว เธอกลัวอะไรมั่ง กลัวคุณตาบ่น คนล่าม สายแล้วเนี่ยจะเก้าโมงแล้วคลัม แล้วเสืออยู่ไหมเนี่ย แม่เขาไม่น่าอยู่น่าจะไปทำงานแล้ว แม่เจ้าเสือกับเจ้าเสือจะไปไหนกัน กำลังเดินไปโน่นนะ เขาเห็นรถผมมา ไม่ต้อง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  ไม่ต้องแม่เจ้าเสือเล่นด้วย ถ้าไม่เรียบร้อยนี่ทีหลังไม่ต้องมานะ เมื่อกี้แม่เจ้าเสือ เขาเล่นด้วย อืมทำเป็น อืมอืม ไข่ตุ๋นมาพอดีเลย เดี๋ยวนะ โอเคฉันลงแล้วเธอไม่ต้องอันนี้นะ พรุ่งนี้แม่มานะ ถ้าอยู่ไม่นิ่งอ่ะ อืมโอเค จ่าเสือ เสือฉันให้ไข่ตุ๋นมาเอาไข่ตุ๋นมา เดินมาเดินมาเดินมา เอาเสือไป มาข้างในนี่เสือมาเลย เอามาเลยมาเลยมาเลยมาทำไมมาเดินมา พอได้ยินเสียงรถพ่อเขาจะไปนั่น
มาแล้วบอกไปลูก
มามานี่มานี่เลย เอามานี่มานี่ อ่ะ โอเค เอามากัดกัน ไปกัน ไปกันเอาขยับมาขยับเอาขยับ วันนี้คอลัมน์มาด้วย ขึ้นมาสายนึกว่าเธอไม่อยู่ไปแล้ว กินกิน กิน
กินเลยกินเลย
วันนี้อากาศมันร้อนนะ
อากาศร้อนมากเลยอ่ะ
อืมวันนี้อากาศร้อนฝนจะตกแล้วดิตอนเย็นอ่ะ
เออ ตกกับตก
เจ้าฝนมีฮ้อนๆนี่เดี๋ยวตกละ
ฮะ
เดี๋ยวตกละฝน
เออ
ใบแก่ๆเออแดดฮ้อนเนี่ย
วันนี้นะ ป้ากันก็ตกไปอ่ะ
นี่ครับ ครับ เดี๋ยวไปชะโงกดูกลัม
โอ้ยมาได้ของเขาเลยนะเด้อน้องเฮ้ย
โอ้ยไปตั้ง จะออกไปออกมาเดี๋ยวกระลำเห็น เดี๋ยวกระลำเห็นนะทุกคน กินกิน กินกิน กินกินกิน ใช่ไหมกระลำ วันนี้พาโชคไม่ออกมา เขาคิดว่าพ่อเขาจะไป
ไม่เลย
พ่อเขาจะไปจับไว้ก่อน พ่อเขาจะไปข้างนอก โชคไปเธอไม่อยู่กับแม่เหรอ นะ
วันนี้กินกินแต่ข้าวเย็น
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ พอดีเสือพอดีเสือเขาได้ยินเสียงพ่อเสียงรถพ่อไม่ต้องไปเห็นไหมเขาไปกันแล้วอ่าพ่อเขาขับรถออกไปข้างนอก กินกินกิน วันนี้มาก็แหม กินแล้วครับทุกคน เมื่อกี้เขาคอยจะขึ้นรถไง
กินเจ้า
กินกินเมื่อกี้เขาคิดว่าเขาจะไปกับพ่อเขาไงได้ยินเสียงรถนะ สาย
แต่ว่า แต่ว่าไปนี่อย่างกะ
สาเหตุนะ
ทุเรียนแก่นห้าสิบ
อ๋อ ทุเรียนยังไงนะซิป
ทุเรียนนาอย่างกับเลยอะไรลงมา เป็นทุเรียนห้าสิบ
อ๋อเอ็นเนี่ยแค่นี่ห้าสิบบาทนะ
เออ
นี่มันแป้งแต่แป้งว่า
น่ากะ
อื
เอาละเออ
มไม่เคยยัง
น่ากะทุเรียนแก่นห้าสิบ
โอ้ทุกคน
กินเลย
ทุเรียน
ลูกก็ห้าสิบ
เห็นไหม ลูกห้าสิบบาท
ลูกก็ห้าสิบ
เนี่ยทุกคนทุเรียน
ทุเรียนเมืองลับแล
ลูก ลูกละห้าสิบบาทให้เจ้าเสือเขาซื้อมา โอ้โหทุกคนมันแพงนะทุเรียนนะ แต่โชคดีที่ผมไม่กิน
กินกะ
ไม่กิน
ปีชอบชอบแบบละ
ไม่กิน
อยาก
ลูกละสิบบาทผมก็ไม่ซื้อ พี่ก็บอกว่าแพงๆลูกสามพันสี่พันนะเพราะว่าผมไม่กินมันเหม็น มันเหม็นทุเรียน ผม ผมจะคล้ายๆพ่อผมครับพ่อผมก็ไม่เคยทานทุเรียน แต่แม่
แต่อยากกินแล้วไป
แม่ไม่แน่ใจ
ขอซื้อสักแก่นหน่อยอ่ะ
แม่น่าจะทานแต่ไม่ทานไม่เยอะครับทุเรียน อืม กินแล้ว อืมอร่อยไหมดูดิเปิดแป๊บเดียวทานเกือบหมดแล้วแหมเสือ เสือแป๊บเดียวฉันไปแล้วนะอืม ไปแล้วนะ ไปละ เอาไปยืนทำไมอ่ะ ฉันบอกให้นั่งลงยืนทำไม พ่อเปิดเพลงเองเหรอ เมื่อกี้ผมปิดเพลงไว้ เปิดมั่วนะเพลงอ่ะ ต่อ ฉันกอดเจ้าเสือมา นั่งลงจะไปไหมนั่งลงนั่งลงไปไหม นั่งลงดีอืมโอเคเพื่อน ไปนะอืม ไปแล้วครับทุกคน โอเค เพื่อนล่ำ โอเคจะไปเลยนะ อ่ะนี่คืออะไรมือนี่มาไทย มาจับมือฉันทำไม อืมถ้าจับมือผมหน่อย เขาก็จับก็จับมือให้ เรื่องมากเดี๋ยวให้จับเดี๋ยวไม่ให้จับ อยู่นั่งกระลำเธออย่านั่งหลังค่อม ถอนในใจแล้วอย่านั่งหลังค่อมเนี่ยมันไม่สง่า อืม โอเค อ่าอะไรมันลอตเตอรี่ โอเค อืมโอเคนะ อืมมากอดแขนทำไม ไปแล้วทุกคน โอเคไปก็ไป จ้ะ โอเคนะ อืม โอเคไปแล้วครับทุกคน ทุกคน วันนี้มีของขวัญมาหนึ่งกล่อง ตอน พ่อมีของขวัญมาใช่ จอนตัวนี้ตัวนี้ มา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  พ่ออะไร มีของขวัญ มีของขวัญมาหนึ่งกล่อง มีจาก ป้าอ้อยครับผมมีจากป้าอ้อย อ่ะมามาพ่อแกะเลยเอาเธอสวัสดียังฮะ แกะเลยวันนี้ก็ อ่า ทั้งคุณนายแล้วก็ เจนนี่ เจนนี่นอนหมอบรอเลยนะ เปิดเลยนะนี่ของป้าอ้อย อืมเปิดเลย จะเป็นอะไร ไปเลย มี มีทิชชู่สองม้วนครับขอบคุณมากครับป้าอ้อย อ่ามี อ่า ขนมเด็กๆขนมเด็กๆขนมขบเคี้ยว มีให้มาสี่ถุง ห้าถุงขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวแกะให้คุณนายเลย อ่ะเดี๋ยวฉันแกะตรงไหน แกะตรงนี้นะ แกะ <laughs> รออยู่ วันนี้มีขนมไง เมื่อวานไม่มีขนมอ่ะ นี่คุณนายได้แล้วอ่ะจอน แหม กว่าจะนี่ได้ โอเค อ่า อันนี้เป็นขนมคุกกี้ครับขอบคุณมากครับผม ขนมคุกกี้ แล้วมี อ่า อันนี้เป็นอาหารพาโชคอาหารแมว ขอบคุณครับ แล้วก็มี ขนมโดนัทขอบคุณมากครับผม แล้วก็มี อ่าเหมือน ช็อกโกแลตครับผมขอบคุณมากๆเลย อ่าอันนี้เป็นขนมอ่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อ่า เป็นคุกกี้ขอบคุณมากๆครับผมสองกล่อง มี คุกกี้แบบ เป็นกระป๋องครับผมขอบคุณมากครับสามกระป๋องขอบคุณป้าอ้อยครับผม มี มีขนม คล้ายๆขาไก่ขอบคุณมากๆครับผม แล้วมีอาหารปลามาหนึ่งถุงขอบคุณมากครับ แล้วมี ขนมเด็กๆกระดูกเด็กๆให้มาหนึ่งถุงขอบคุณมากๆครับป้าอ้อยครับ อ่าอันนี้กล่องอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเปิด อันนี้เป็น คล้ายๆเป็น อ่าออวิต้าครับผมขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณป้าอ้อยนี่เป็นอีกกล่องหนึ่งกล่องนี้ซ้อนมานะเปิดดูว่าเป็นอะไร คัตเตอร์ฉันไปไหน อ๋อนี่เป็น อ่าเป็น เจ้าสัว อ๋อนี่เป็นช็อกโกแลต ละลายแล้วเดี๋ยวไปใส่ตู้เย็น ช็อกโกแลต อืม อันนี้เป็นเหมือน อ่า แคบหมู ผมเป็นแคบหมูครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณป้าอ้อยขอให้ป้าอ้อยมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ ที่ป้าอ้อยส่งของมาให้บ้านของเราเนาะขอบคุณแทนเด็กๆด้วยที่ ส่งมาให้ทั้งเด็กๆแล้วก็ทั้งผมด้วยขอบคุณมากๆเลย ก็ขอส่ง ผลบุญนี้กลับไป ยังป้าอ้อยด้วยครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรง สุขภาพคุ้มครองใช่ นี่ของป้าอ้อยนะ ให้คนละชิ้นเดี๋ยวก็ร่ำรู้วีนอีก อ่ะ อ่ะ โอเคอันนี้ชิ้นนี้ให้ก็ร่ำ พวกเธอได้คนละสองชิ้น โอเคขอบคุณมากขอบคุณอีกครั้งครับป้าอ้อยครับ ไปละ ไปจ็อกกิ้งกันมา เก็บด้วยนะพวกเธอฉันจะขึ้นไปแล้ว
ワユという男、都会を離れ、迷いながら広い世界へ。そこで出会った小さな命、傷ついたゾンビという犬。そっと手を差し伸べたら、震えながら寄り添った。時が経ち奇跡のように、七つの小さな愛が生まれた。君も迷い、僕もさまよい、だけど今は一つの家族。愛はずっと消えたりしない。ヤパンと永遠のぬくもり。